สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่สิบนะครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกมที่สร้างสรรค์และไม่สร้างสรรค์ในความคิดเห็นของกลุ่มเรานะคะ
เกมที่ไม่สร้างสรรค์ในความคิดของกลุ่มเราก็คือเกม Manhunt ครับ
แมนสำหรับการเล่นเกม Manhunt นะครับ Manhunt จะเป็นเกมแนว Action Adventure บุคคลที่ สาม ผู้เล่นจะต้องทำการนำตัวละครที่เราเล่นอยู่ไปทำภารกิจเดินไปถึงจุด checkpoint ต่างๆ เพื่อที่จะทำภารกิจให้สำเร็จ ลักษณะการเล่นของเกมนี้จะเป็นแนวผ่านด่าน เราจะต้องเจอกับศัตรู เราจะต้องเจอกับศัตรูซึ่งเป็นอุปสรรคต่างๆ และสำหรับ เอกลักษณ์ของเกมนี้ที่ทำให้เกมนี้โดดเด่นก็คือ Kill Cam Kill Cam ก็คือเมื่อเราย่องเข้าไปที่ข้างหลังศัตรูจะมีจังหวะให้เรากดปุ่มสังหารต่างๆ เมื่อเรากดถูกจังหวะจะมีฉากการสังหารเป็นแอนิเมชัน และฉากการทรมานศัตรูต่างๆ เพื่อเรียกเค้นข้อมูลที่จะนำไปปฏิบัติภารกิจต่อไป
โทษของเกม Manhunt นะครับ เนื้อหาและเนื้อเรื่องจะส่วนใหญ่จะมีแต่ความรุนแรงและใช้คำพูดหยาบคายตลอดเวลา
แล้วก็ภาพกับแอนิเมชันนะครับ เป็นภาพที่มีแต่ความรุนแรงไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน เช่นการสังหารศัตรู เช่นการทรมานศัตรู แล้วก็เช่นพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ เลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางประเทศถึงกับห้ามนำเกมนี้เข้ามาขายในประเทศ เพราะว่ากลัวเยาวชนและเด็กลอกเลียนแบบค่ะ
ส่วนเกมที่สร้างสรรค์นะคะก็คือ The Sims ค่ะ
ค่ะ และในความคิดเห็นของกลุ่มเรานะคะ เกมที่สร้างสรรค์ได้แก่เกม The Sims ซึ่งเกม The Sims นั้นเป็นเกมแห่งโลกจินตนาการ โลกอิสระ ที่วางแผนการใช้ชีวิต วางแผนการดำเนินชีวิตในโลกของเกมนะคะ ซึ่งทำให้เรานั้นวางแผนการดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้
ค่ะ อาทิเช่นนะคะคณะนักศึกษาคณะ สถาปัตย์ นิยมเล่นกันเพราะว่าจะได้เห็นภาพและมีจินตนาการทักษะในการออกแบบบ้านที่ดีขึ้น
ค่ะประโยชน์ของเกม The Sims นะคะ ก็คือว่าทำให้เราเนี่ยมี อี คิว แล้วก็ ไอ คิว ในการตัดสินใจในการใช้ในการดำเนินชีวิตอะค่ะ
แล้วก็รูปแบบความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการนะครับ
ในการเล่นเกมนี้นะครับ จะมีการฝึก การวางแผนการใช้ชีวิตประจำวันครับ ฝึกการเข้าสังคม โดยจำลองเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน ครับสำหรับวิธีการเล่นเกม The Sims นะครับ เกม The Sims เป็นเกม Simulator ซึ่งตัวเกมนั้นจะจำลองการใช้ชีวิตประจำวัน บริหาร จัดการต่างๆในชีวิต เสมือนกับว่าเราเป็นมนุษย์จริง ๆ ในเกมนั้น ซึ่งต้องทำงานหาเงิน และมีความต้องการต่างๆ รวมไปถึงการออกแบบสร้างบ้านเป็นต้นครับ
และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของเกมที่สร้างสรรค์และไม่สร้างสรรค์ในความคิดเห็นของกลุ่มเราค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ